ติ้นทาปากน้ำแร่ ตา odbo ตัวนี้ เคยใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เพราะว่าเป็นสีทาปากที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมาก สีที่ใช้อยู่เป็นประจำจะออกแนวโทนส้มๆหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นสีชมพูก็ไม่เข้ากับผิว อันนี้สามารถเลือกโทนสีได้ตามสีผิวของตัวเองนะ ที่ชอบใช้เพราะว่าไม่ชอบความเลอะเทอะแบบ ลิปสติกเนี่ย ใช้แล้วมันก็แห้งสีติดปากไปได้นานเลย เทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วที่ราคาแพงแล้วว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะ ให้สีสวยติดทน ไม่ลอกหลุดง่าย กลิ่นก็โอเค ถ้าใครที่อยากใช้สีเป็นธรรมชาติ ทาปากก็ลองตัวนี้ได้เลย ราคาไม่แพงด้วยนะ